ที่เอาวันเดียว
มืดมืดมืด
ต้องไปอยู่บ้านนู้น
เอ๊ะเดี๋ยวดูเลยนะ
ฮะนี่ไงอ่ะพี่กา ชั้นบนชั้นล่าง
ปิดพัดลมปิดพัดลม
พัดลม
กล้าหลบผีแล้วเนี่ย ไอ้หลบป้าหน่อย
แล้วทำฉากไว้อย่างสวยแต่ไม่เอา
เออฉาก
ก็ฉากก็อยู่นู่นแล้วจะมา
เอาไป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 
อย่าไปหลงใหม่ไม่โอเคแล้ว
พัดลมมันยังพัดอยู่
พัดลม
ปิดที่ลูก
มาแล้วปิดให้
ขาอย่าลากแรงเดี๋ยวเขาพัง
ไอ้ของก่อนนะเป่าอย่าเพิ่งเป่ากันนะให้
น้องก้าวน้องก้าวมานี้สิลูกน้องก้าวแล้วไม่เห็นน้องก้าวเลยอ่ะ
Happy
ก็ลูกใจเย็น To you Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เป่าได้ลูกก้าวเป่าดิ
ขอให้ก้าวเป็นเด็กดีนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกอาเปาเอ้
อ่ะจุดไม้จุดไม้จุดไม้เนี่ย ให้
จดให้ทุกคนเป่า
จุดให้จูเลียตด้วย จูเลียตเป่า น้องอยากเป่า
ตัวแค่นี้
ใครอยากเป่าอ่ะ
อ่า
เรื่องนะ
เก่งพัฒนาการเขาดีเขาไม่ดูโทรศัพท์เลย
นี่เป็นพี่หามนี่เป็นเพื่อนนี่เป็น
เขียนหนังสือสวยด้วยนะ
นี่เป็น ทุเรียน
น้องก้าวนี่
นี่เป็นทุเรียน
ใครจะเป่า
โทรศัพท์มันจะระเบิดลูกทำไมไม่เข้าใกล้ทำไมอ่ะ เอาโทรศัพท์ไปเข้าใกล้ทำไม
เป็นป่าสาวขวบ
เดี๋ยวจูเลียตจูเลียตเหรอ
เด็กเก่ง
Happy birthday
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวจุดใหม่ก่อนดิจุดใหม่ เดี๋ยวจุดใหม่แล้วก่อน
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะอีกรอบนึง
อ่ะจูเลียต To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะจูเลียต
ไปแล้ว
จูเลียตเป่า
เด็กเด็ก
แอนออกไปทางหน้า
เย้
นี่ เอ๊ ไม่เห็นตอนเขาเป่าอ่ะ ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
ฮะเอาอีกเหรอ
ก็ไม่เห็นหน้าจูเลียต เดี๋ยวก็เมื่อกี้ไปหันข้างหลังเขามา
เก้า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 ไม่ได้ถ่าย
เป่าให้เอาเลยเอา
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแป๊บนึงเดี๋ยวกาก้าเดี๋ยวโดนไฟกาก้าครับ
หันเค้กไปทางนู้น
อ่ะเดี๋ยวจุดอีกจุดอีกนี่
อีกอันหนึ่ง
จุดอีกจุดอีก
จูเลียร้องลูกร้องเพลงร้องเพลง
ให้จูเลียน
Happy birthday
อ่ะ Happy birthday to you กาก้าไปยืนตรงนู้นลูกจะได้
จะได้เห็นทุกคน
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. จูเลียตเป่าเลยลูกจูเลียตจูเลียตเป่าครับ เปียง
ได้ทุกอย่าง
เก่งมากลูกใครจะเป่าอีกกิมหันกาก้าเป่าไหมลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป่ากันทั้งคืนอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเด้อมันสว่างถ่ายแล้วหยิบกินกันได้เลยใครอยากกินอะไร
เอามีดตัดกันดีกว่า เอ้ยจะหยิบกิน เดี๋ยวเด็กก็ได้เอามือ
ไข่ดาวไว้
ไม่เขาจะหยิบขนม
อ๋อ
ให้น้องให้ไข่ดาวน้องอันนึงให้คนละอันให้กายแบ่งให้น้อง
เอาเอ็มมากเหมือนเอ็ม
ลุงขอนี้แล้วกันนะ
เอ็มเอ็ม เอา ไข่ น้องจะกินเอ็มเอ็ม
เอาไข่ดาวแบ่งกันกินนะไข่ดาวอ่ะอร่อยไหมย่างอ่ะไข่ดาว
ให้น้องอันเนี่ย
นี่ช็อกโกแลตนี่ก็อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อย
นี่ก็อร่อยแล้วลูกอ่ะ
ช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลตเหมือนกันเอ็มเหมือนกัน กินอะไรไหมลูกช็อกโกแลตช็อกโกแลตอร่อยไหม
ไม่ใช่ที่ผมไม่ใช่
ก้าวอ่ะ
เอ็ม
ไอ้
ล้างจานไว้ไหนหมดอ่ะ
ในนั้นแหละฟาร์มรวมกันหมดเลย